เจนุช
จ้า หวัดดีจ้า
สวัสดีค่ะป้าดเจเป็นยังไงบ้างหันก็เห็นโดดดงโดดดงแหม
โอ้ ป๊าด นึกว่า
ฮะ
ก็นึกบ่ฝัน
มันเป็นจังไดเจ
ความรู้สึกเนาะ
อ่า
โอ้ย
ได้เลขมาแต่ไสมาคักแน่แท้
บ่ ตอนแรกแรกอะ อั่น อยู่กับน้องลิตาน่ะ
ค่ะ
เถียงกัน
ค่ะ
เถียงกันกับน้อง น้องเลยว่า
ว่า
ของยายบ่ออกดอกเพิ่นว่า บ่ ของยายบ่ออกดอกเพิ่นว่า
อ
ของข้อืยสิออกเพิ่นว่าน่ะ
ม เพราะว่างวดก่อนเพิ่นออกแม่นบ่
จ้า
เพิ่นบอกให้เจซื้อแต่ซั่นบ่
เพิ่นบอกให้ซื้อแต่บ่ซื้อนำเพิ่นงวดที่แล้ว
ค่ะ
ถ้าซื้อนำเพิ่นก็สิถูก
อืม เพิ่นก็แม่นอยู่เด้เนาะ
ว่า บัดนี้ก็เลยว่า โอ๊ย ของมึงบ่ออกดอก ของยายสิออก
ค่ะ
บ่ ของข้อยออก ของเจ้าบ่ออกดอกว่านะ
<laughs>
เป็นหลานสาวเหรอครับน้อง
จ้า เป็นลูกพี่ชายจ้ะ
อ
ก็เลยืว่าเออ
ม
ถ้าเบิ่งว่าของผู้ใดสิแม่น เลยว่าจั่งซี้เว้ากัน
ค่ะ
อือ
อืม
เรื่อง เรื่องที่จะได้เงิน สิได้เลขสามตัวนี่นะ
ค่ะ
บัดนี้นั่ง บัดนี้มานั่ง นั่งอยู่ผู้เดียว นั่งนึกไปนึกมามานั่งอยู่กับปู่เนาะ
ค่ะ
นั่งอยู่ผู้เดียวเดะนั่งคิด เฮ็ดจั่งใดน้อ จั่งใดน้อสิได้ สิมี อั่น เงินแบบเฮ็ดอันนี้แหม เฮ็ดนำช่วยเพิ่นน่ะนะ
โอ้ มาซอยปู่ซอยย่าเฮาอยู่นี่แม่นบ่เจ้
นั่งอยู่ผู้เดียว จ้า อยากช่วยเพิ่นน่ะนะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยบอก ก็เลยเอาของนี่เลย นึกไปนึกมา เอาเลขมาใส่เลยเลขแปดนี่นึกเอามาใส่
อื ม
เอามาใส่ตัวนี้เลย
ตัวนี้มาแต่ไสตัวนี้
อันนี้ตอนแรกของน้องลิตาเนาะของเพิ่นแปด้หกหกแปด
โอ
ก็เลยเอาของน้องลิตามาใส่กับของเจนุช
ค่ะ อืม
เลขแปดตัวเดียว โอ้ย มานั่งอยู่ผู้เดียว
มานั่งอยู่ไส
นั่งอยู่คนเดียวกับปู่น่ะ
กับปู่นี่บ่
แม่น
แล้วว่าจะได้บัดนี้
ปู่เอ้ย ระว่าจั่งซี้ ถ้าสินั่นอีหลี ถ้าสิดังนำเพิ่นอีหลีก็สามตัวแตกแหน่เด้อปู่
ค่ะ
มื้อวานมื้อวานนี้ตอนเช้า
อืม เมื่อวาน
จ้า
มาอั่นกราบปู่มาขอปู่บ่เจ้
มาอยู่นี่คนเดียว
โอ้ ค่ะ
ก่อนสิออก
โอ
ขอ้ให้สามตัวปังปังเด้อปู่เอ้ย สามตัวแตกเด้อปู่เอ้ย
โอ้ เจนุชนี่
นั่งลุ้นมื้อวานนี่ โอ้ย
เป็นจั่งใด
โอ้ บ่เคยแบบ บ่เคยแบบบ่เคยมาก่อน
คือว่า
สุดสุดเลย
คือว่าเจ้นี่ก่อนเลขสิออกนี่ มีความรู้สึกแม่นบ่
มาขอ แม่น
คิดฮอดปู่
คิดฮอดเลา
เลยมาขอเพิ่น
แม่น
บอกเพิ่นว่าจั่งใดคะ
บอกเพิ่นว่า โอ้ย ปู่ ลูกคือจั่งบ่มีอันนั้นอันนี้แท้ อยากสร้างช่วยแม่เบิกทรัพย์เลยว่าจั่งซี้
อืม ค่ะ
ก็ให้ลูกปังปังแหน่ สามตัวแตกแหน่เด้อ บอกขอเพิ่นน่ะ
ค่ะ อ
จุดธูปืขอเพิ่นเลยเดะ
ม
บอก นั่งไปนั่งมาใจเศร้า
ค่ะ
ใจเศร้า เพิ่นคือสิบอกว่า จั่งใดก็แตกแล้วสิว่าเนาะ
อืม
ว้าย
อย่าคือเพิ่นเว้าแม่นบ่
ความคิด
ความคิด
แม่น
จั่งใดก็แตก
จั่งใดก็แตกสามตัวในความคิดมาเดะ
บัดนี้เลขออกมา
มันตอนแรกเพิ่น เพิ่นประกาศเนาะ
ค่ะ
ประกาศ แปดบ่หกว่าซั่นเจนุชออกว่างเลย
เป็นจั่งใดเจ๊
ห้าเจนุชบอกก่อนเขาก็บอกว่าห้าโอ้
อ้า
ย
โดดดงเลยครับ
โดดลงเลยเจนุชไปบ่เป็นเลยโอ้แบบ
<laughs> ดีใจนะเจ๊เนาะ
สุดสุดยอดเลยอ่ะสุดยอดเลยแบบอืมจังซี่เลยเจนุชอ่ะแบบดีใจความรู้สึกอ่ะ
ค่ะ ดีใจสุดๆ
แม่น
ค่ะ
ก่อนสิเลขออกเจนุชก็เปิดเพลงให้ปู่ฟังตั้งสิบเพลงพู้นเด้อ
โอ้
อืมสิบเพลงเปิดให้เลาฟัง
แตกสามตัวนี่
แม่น
ก่อนสิแตกสามตัวได้เปิดเพลงให้เพิ่นฟัง
แม่น
จักเพลงก่อ
สิบเพลง
ป๊าดเพลงอีหยังเจ๊
เพลงเกี่ยวกับพญานาคจ้ะเพิ่นมักเพิ่นมักตั่ว้เพิ่นมักฟัง
โอ ค่ะ ค่ะ
เพิ่นมักฟังเพลงหมู่นี้
ค่ะ อืม
แต่ว่าเจนุชนี่สิฮากบัดนี้
เป็นจั่งใดบัดนี้หลังจากเปิดเพลงให้ฟังแล้ว
เมื่อวานนี่อืม อืมมันสิฮากสิทนเขาไหม
โอ้ อย่าคือเพิ่นมาหาบ่
จักจังว่าเพิ่นใจมาซื่ออยู่
โอ้ บ่
ก็เลยปิดก่อน
เป็นจั่งใดบัดนี้
เดี๋ยวมันฮากไปปิดก่อนปิดปิด้เพลงเลย
โอ บ่
รู้แล้วล่ะรู้แล้ว
เพิ่นซูนแล้ว
ว่าแล้วว่าแต่ว่าบ่บอกผู้ใดว่า
โอ
รู้แล้วว่าเพิ่นซูน
้ นิ่งไว้เลย
นิ่งเลยเซาตัวนี้แล้วนิ่งก็
เหยียบไว้เลย
เหยียบไว้เลยบ่อยากเจอน่ะ
แต่ว่า แต่ว่าในใจนี่คิดบ่ว่าจัก จั่งใดก็เข้า
โอ้ยดีใจไว้แล้ว
บ่
อืมพอเปิดเพลงให้ปู่ฟัง
ค่ะ
ดีใจไว้ดีใจแล้วก็จับบักจกได้เสียหญ้าเสยแหม
ค่ะ
มื้อวานนี่โอ้ย
หือ
ดีใจแรงอีหลีเดะคือจั่งเลาบ่ให้เราแล้วว่าจั่งใดมึงก็ได้จั่งใดมึงก็ได้กูให้มึงสิว่าเลย
ค่ะ แต่
ดีใจมื้อวานนี่ขนาดถือบักจกเสียหญ้าก็ยังร้องเพลงอะ
บ่
ดีใจบ่ดีใจ
อะ อารมณ์ดีเบิดมื้อว่ะ
อารมณ์ดีหมดมื้อมื้อวานนี่
ป๊าด
พอออกยามมื้อแลงโอ้ย
มันจะได้โดดดงเลยบ่ <laughs>
ดงเอขึ้นจั่งซี้เลยความดีใจเนาะบ่เคยเจออะ
แม่น สามตัวแตกเนาะเจ๊เนาะ
สามตัวแตกเลยมามื้อฝันมื้อคืนนี่ฝัน
หือ
ฝันอยู่เดะคืนฝันได้สองตัวอยู่เด้อ
เจ๊ได้เลขแล้ว
ฝันว่าฝันเด็กน้อยมันตุย
ฝันว่าได้ ฝันเห็นเด็กน้อยบ่ค่ะ
น่ะเด็กน้อยวัยรุ่นมันขี่มอไซค์
อืม
มันเลยตุยขี่มอไซค์ในความฝันน่ะเจนุชก็เลยถามว่าอายุเท่าใดล่ะเด็กน้อยผู้นี้น่ะ
ค่ะ
สิบสี่ว่าซั้น
เจ้นุชถาม
แม่น
อายุเท่าใด
สิบสี่ปี
สิบสี่
แม่น
โอ้ มาบอกต่องวดคักแท้
บอกคักสองตัว
ป๊า
มันบอกอีหลีในความฝันแหม
ด ในฝันน่ะมีแค่สองคนบ่เจ๊
สองคน
อื
ถามผู้เป็นแม่เขาน่ะ
ม อืม
อายุหลายปานใดสิบสี่ว่าซั้นมันบอกในความฝัน
ผู้แม่บ่ตอบว่าสิบสี่ปี
สะดุ้ง แม่นอู้ตื่นมาสะดุ้งอุ้ยคือเป็นจั่งซี้คือว่าจั่งซี้
อ๋อ ป๊าดฝันต่องวดตัวนี้เนาะ
ฝันตัวก็เลยมักเลยเดี๋ยวนี้มัก
โอ้ เพิ่นคือให้ต่องวดคักแน่แท้
โอ้ยก็ยังว่า
คล้ายๆกับย้านเอฟ
เพิ่น นี่บ่มันหนักหัวเดะหนักหนักหัวหนักหัว
ซี ฮะ
ก็เลยว่าเมื่อกี้ก็มาขอเพิ่นละ บอกเพิ่นอยู่
บอกเพิ่นไป
เพิ่นบอกเพิ่นแล้ว จุดธูป
ค่ะ
บอกเพิ่นแล้ว มานั่งกับเพิ่นแล้ว เพิ่นก็นั่งอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นนั่งเบิ่งข้อยอยู่
อื ม
นั่ง
ขอปูจังหวัดครับเจนุช
โอ้ สิบงวด
เอาสิบงวดครับ
ได้จักงวดแล้วเดี๋ยวนี้เจ๊
จ้า สามตัวเดะ
ครับ
ฮะ
ขอเพิ่นสามตัวสิบงวด
ขอสามตัวสิบงวด
ใช่ บวงสรวงแต่กว่าสิได้สามตัว
อืม
มีงานบวงสรวงอะไรครับเจ
อันต้องถามเบิกทรัพย์จ้ะ น่ะ
อ๋อครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรออั่นอีกเทื่อนึงเนาะ
รอมื้อให้มื้อดีดีดีก่อน
เดี๋ยวเมื่อใดดีๆจังสิแจ้งข่าวเ
ครับ
จ้า
ทื่อ เอฟ ซี อยากร่วมทำบุญนำแม่นบ่คะเจ๊
จ้า แม่น
กะหลายท่านนะคะที่ติดตามเนาะแต่ว่างวดที่ผ่านมาเจ๊ตังบ่ได้ทายนะคะ
จ้า
เอฟ ซี
จ้า
แต่กะขอแสดงความดีใจนำเจนุชแล้วก็เอฟ
เย
ซี ที่เพิ่นถือ
้
<laughs> ดีใจนำเด้อพี่น้องนะคะ ผู้ใดที่โชคที่หมาน
เจนุชบ่เคยประทับใจประทับใจอีหลี เพิ่นมาสุดยอดเดะเมื่อวาน
เห็นก็ดีใจนำนะคะ เอฟซี
แม่น เลานี่ โตเลานี่สิออกคือจั่งคนอยู่ในร่างเพิ่นนี่แหม
ฮะ มันเป็นจั่งใดเจ๊
เมื่อกี้มานั่งผู้เดียว
จะคือเพิ่นออกจากอันหุ่นมานั่งนำบ่คือจั่งใด
มันแบบเพิ่นแบบเทียมเพิ่นน่ะ เทียมเพิ่นนั่งเทียมเลย
อื
นำ
ม
นำ นำร่างเพิ่นน่ะ เทียมหุ่นเพิ่นน่ะ
ค่ะ
เทียมร่างเพิ่น
เพิ่นมานำกันเนี่ยครับ
ค่ะ
ปู่กับย่า
มาปู่ก่อน ปู่บอกปู่
โอ้ปู่เพิ่นมาก่อน
อืม
มาขอบอกปู่ก่อนเดะ
ครับ
เพิ่นเพิ่นเคยมาบอกเจ๊บ่แต่ก่อนหั้น
โอ้ย เพราะว่าบ่เคยสลดปานนี้ บ่คือ บ่ มาก็มาแบบบ่ได้ เราบ่ค่อยใส่ใจปานใดแต่กี้
อื
บ่ค่อยใส่ใจปานใด
ม
พักหลังนี่มานั่งนี่ดู๋แทบซุมื้อเดะ
เจ๊น่ะ
มานั่งนำเลาซุมื้อ คนเดียวก็อยู่เดะ
โอ
คนเดียว
ค้รับ
เจนุชสิอยู่คนเดียวตลอดเดะ ยามวัน
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าเจนุชนี่มาทำความสะอาดให้เพิ่น
อยู่นี่ตลอด
ครับ
สิเฮ็ด
อืม
สิเฮ็ดของเจนุชอยู่นี่ตลอด
เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ปลูกต้นไม้ต้นหยังซี้บ่เจ๊
อืมเพิ่นเลยเมตตาเจนุชเนาะครับเนาะ
แม่น
อืมเพิ่นเมตตาอีหลีนะผู้ใดเฮ็ดกับเพิ่นเนาะครับเนาะ
เพิ่นสิเหลือโตน แม่นเพิ่นสิเหลือโตน โอ้ เหลือโตนมันน้อสิว่าเนาะ
ครับ
ค่ะ
อันใดอันใดก็สิเฮ็ดเองอะนะ
ค่ะ
เพิ่นเอิ้นปู่หยังครับเจนุช
นั่งอยู่ อันนี้ปู่ย่าแปดศอก ปู่แปดศอก
โอ้ปู่แปดศอก
ปู่
จ้ะ
ครับ
แปดศอก แสดงว่างวดที่ผ่านมาที่ว่าได้สามตัวนี่ก็คือ เอ่อ เจ๊ก็คือขอเพิ่นพร้อมเนาะ
ใช่ ใจจิตขอเพิ่นแล้ว สามตัว
จิตนี่สื่อฮอดเพิ่น
จิต จิตคิดฮอดเพิ่นแหม
ค่ะ
ปู่ให้ดังดังเด้อปู่ สามตัวแตกเด้อปู่ว่าซั้นเว้าคำนี้ออกมาเลยเดะ
อืม
จิตเราน่ะ
อื
เว้าออกมาเลย
ม
ครับ
สามตัวแตกงวด
ป๊า ด ให้ปังเลยเด้อว่าซั้น บ่ได้มื้อแลงมา โอ๊ย
แตกอีหลีเนาะ
มัน แตกอีหลีก็แบบป๊าด ดวงเพิ่นแหม ดวงคือคักคือแน่แท้ว่า
สามตัวแตกนะคะ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาตัวเลขเจนุชเข้านะคะ ตัวไทยก็เจงวดว่างัน
โอ๊ย แปดหกห้า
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 ไผถึกแน่
ไผถูกแหน่ก็ตามต่อเด้อจ้า เจ๊นุชมีให้
ค่ะ
จ้ะ แต่ว่ารอสามตัว เพิ่นว่าเน้นอันนี้เอาไปก่อน แต่ว่า
อันนี้ให้เอาไปก่อน
แม่น แต่ว่าสามตัวรอจักหน่อย
หนึ่งสี่นี่ให้เอาไปก่อน
จ้ะ สามตัวนี่รอจักหน่อย
อืม
เน้นเน้นให้เลยสามตัว
ก็คือว่าเพิ่นให้มาต่องวดเนาะที่เจนุชอันนี้จะเป็นความฝันนะเจเนาะ
เพิ่นจะให้ จ้ะนี่เลขความฝันซื่อซื่อจ้ะ เลขความฝัน
เป็นความฝันให้สองตัวตัวใดก็เจ
จ้ะ หนึ่งสี่จ้ะ
หนึ่งสี่นะคะ เอฟ ซี
หนึ่งสี่
เอามาโซ่ให้นะ
อ่ะจะให้เจนุชเพิ่นโชว์ให้นะครับ
เจนุชโซ่ให้ก่อน
นี่จ้ะ
อ่ะ ตัวนี้บ่คะเจ
จ้ะ จ้ะ ตัวนี้ละจ้ะ
อ่ะ ตัวเลขนะคะ เอฟ ซี สำหรับงวดนี้ เพิ่นให้มาสองตัวก่อนเนาะค่ะเจเนาะ
จ้า
อันนี้เป็นความฝันเนาะ
เดี๋ยว บวงสรวงแล้วก่อนสิจั่งค่อย
เอาลงจากหน้อยเจมันบังหนาเจ้าโอเค
บวงสรวงก่อนจั่งค่อยสิได้สามตัวเพิ่นบอก
แต่ว่า
เขาคิดให้เพิ่นก่อนอยู่
ปูเพิ่นจะให้อีกอยู่แม่นบ่ครับ
อ่า
ให้
สามตัว
ให้สามตัวสิบงวด
ครับ
เพิ่นสิให้จักงวดเกาะ
สิบงวด
สามตัวสิบงวด
แม่น
โอ้ตอนนี้ได้จักงวดแล้ว
ได้งวดเดียว
ได้งวดเดียว
ขอเพิ่นแล้วเดะ
โอ้
ให้ปังปังเพราะสิอยากสร้าง ใจเราอยากสร้างช่วยเพิ่นแล้ว
อืม
ใจอยากสร้างช่วยเพิ่น
สิสร้างหยังแหน่ค่ะเจ๊
แบบสิเฮ็ดหลายอย่างอยู่ เฮ็ดให้เพิ่นดีดีนะ เฮ็ดให้มันเรียบร้อยนะ
อื
เฮ็ดให้ดูดีโอเคนะ
ม
ครับ
ค่ะ
อืม เพราะว่าใจเจ๊นุชก็เฮ็ดแต่โดนแล้วแต่บ่มีนี่ซื่อเนาะ
ก็ ต้อง ค่ะ เดี๋ยวจังใดกะรอให้เจนุชกับทางเบิกทรัพย์เป็นผู้แจ้งอีกเทื่อนึงว่าเพิ่นสิสร้างหยังสิเฮ็ดหยังแหน่
ก็เลยโอ๊ย จ้า จ้า
เทื่อ เอฟ ซี ที่เพิ่นโชคหมานนะคะ เอฟ ซี เอ่อที่โชคหมานในตัวเลขที่เจนุชให้ไปนะคะบ่ว่าจะปล่อยจากทางทีมงานช่องของเฮานะคะ
จ้ะ
ก็เป็นทีมงานเดียวกันนะคะ เอฟ ซี สามารถร่วมบุญมาได้ อันนี้เป็นเบอร์โทรบ่เจ
นี่เบอร์โทรจ้ะ
อ่ะเบอร์โทรของเจนุชแม่นบ่ค่ะ
จ้ะนี่จ้ะ เบอร์นี้จ้ะ
อ่ะอย่าลืมเบอร์โทรของเจนุช ศูนย์ เก้า สอง แปด หก หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สี่ นะคะ
จ้ะ
สามารถร่วมบุญกับเจนุชได้นะคะ เอฟ ซี
จ้ะ
โอ้หนึ่งสี่มาตรงกับเบอร์โทรศัพท์แท้ครับ
ห่วย คือคักแท้หนึ่ง
ก็ยังว่า
ครับ
สี่
ความฝันกับเบอร์โทรศัพท์ตรงกันเลย
โอ๊ย อย่าว่า อย่าว่าตัวนี้เด้อ
ครับ
อะไรก็เจ๊
อือ อย่าว่าตัวนี้เด้อ
โอ้ย
มันอยู่ไกลกันนะครับเนาะ
งาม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 
เนาะ เพิ่นนี่ โอ้ งามเนาะ
ครับ
งาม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 
สวยสวยจัง
อ่ะรวมทำบุญนำกันด้วยครับเลย
จ้า
พิธีบวงสรวงกับรอติดตาม
สิ
เดี๋ยว
รอ
นะครับ
บอจะ
ติดตามกันจ้ะ
บังเบอร์โทรจะบังเบอร์
ครับ
จ้ะ
โทรมือยานเขาบ่เห็น
จ้ะ
โอเคขอบ
เดี๋ยวจะบอกอีกเที่ยหนึ่งจ้ะ
ครับ มาร่วมพิธีบวงสรวงนำกันนะ
จ้ะ
ค่ะ
ครับเนาะ
จ้า
อ่ะขอบคุณค่ะ เจนุช
จ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับแนวทางของเจนุชนะครับ
อ่ะ เอฟ ซีพิมพ์รอนะคะเลขสามตัวนะคะ เดี๋ยวยังไงก็พิมพ์รอนะคะ เดี๋ยวถ้าได้มาเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
แต่ยังไม่มี
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ